สวัสดีลูกจ๋าเอาไม่ใช่สวัสดีค่ะลูก แม่ไปจ่ายบัตรเครดิตให้ลูกมานะลูก โอเคจ้ะแม่โอเคจ้ะแม่ ไปจ่ายแป๊บนึงนะอยู่กับเป็ดไปก่อนนะจ้าลูก ไปก่อนนะบ๊ายบาย บ๊ายบาย ได้ค่ะคุณแม่หนูจะรีบมาเลยค่ะ ไปจ่ายตังค์ดีกว่า จ่ายตังค์สามบาทหนึ่งร้อยบาทค่ะ ตี ติด ติดติดเอาค่ะค่ะ มาแล้วลูก เอาลูกไม่ไปโรงเรียนเหรอลูกลูกจะว่ายน้ำกับแม่ค่ะ มาว่ายกันต่อดีกว่า ปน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  ปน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  ว้าว อ้า อ้า อ้าว้าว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  อุ้ยเสียงอะไรอ่ะ ไปดูก่อนดีกว่าคุณแม่ ว้าวว้าว อย่าทำอะไรเลยนะ เจ้าปลาฉลามอย่าทำอะไรเลยนะว้าวว้าวว้าว ไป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  ดูหลังนะ ว้าว แกจะโดนอะไรอ่ะ อย่าเลยนะ อย่า ดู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  ตุย ตุยตุย ปลาฉลามตายแล้ว มาอยู่ที่สระน้ำเลย มาอยู่ที่เบาะแล้ว สุดใจ ที่สุดก็ มาอยู่ที่นี่ทุกวัน และก็ อย่าลืมกดที่ เรียกขับสไครด้วย ที่น้ำมีปลา มีปู กินด้วย ฉันไปเอาอาหารให้เธอนะ
ฉลองแฟนเพจ Facebook หนึ่งล้านไลค์ขอบคุณล้านหัวใจที่ให้กันลุ้นรับกับเรา บี บี เอ็กซ์ Coin หุ่นบังคับที่ควบคุมผ่านสมาร์ทโฟนกระเป๋าเป้สุดเก๋ เฟรมโลโมลอนดอนคาโนวิวกล้องถ่ายภาพ สามร้อยหกสิบ องศา จากร้าน Rich Network ลำโพงไร้
อาหารเหรอ
และเทคโนโลยีเอ็น
ยัง
เอฟ ซี กวาดรางวัลการออกแบบมาอย่างมากมาย Facebook.com/thailand ได้แล้ววันนี้
ต่อไป มีเจ้าเป็ดด้วยเหรอนี่ฉันเลี้ยงเป็ดให้นะ คิดปะ ไปกินอาหารกัน เรื่อยๆของฉัน เลี้ยงเป็ดให้เอง
ไม่ต้องตามใคร ในเมื่อโลกหมุนตามคุณ
โอเค โอ้ยอยากกินอาหารนะ อยากกินอาหารอาหารอาหารไปนอนดีกว่า ไม่มีใครเอา เราให้ ขอบคุณนะโอราฟที่ใจดีตลอดเลยนะนะนะขอบคุณขอบคุณ ไม่เป็นไร ยำยำยำ ยำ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  ยำ อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย เขาบอกว่าห้ามกินตักแบบนี้ กินอะไรได้หมดทุกอย่างไม่ได้ กินในนี้ไม่ได้กินในนี้ ถูกต้องได้นะยะ ผมอยากกินดีๆ โอ้โห อุ๊ย กินอะ เอา ไปเปลี่ยนชุดดีกว่า เพราะมันอายคน โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ ไม่เอา อยากใส่ชุดนี้ดีกว่า แล้วแก เฮ้ย แต่งชุดเสร็จแล้ว